โอเค
ค่ะอ่ะพี่ติ๊กคะวันนี้มาร่วมงาน
ครับผม ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็บวกกับเปิดพรีเซนเตอร์
อะไรยังไง ครับ
คนใหม่ล่าสุดครับ แต่ละคนอาจจะคิดว่าเป็นติ๊กใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่เองครับตอนแรกก็คิดว่าเป็นติ๊กแหละ
แต่ว่ามันไปผิดพลาดตรงไหนคะ
มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดนะครับ
ไอ
พอดี้ว่าเลือกกรุ๊ปโออะค่ะ
เอ้ยเลือกกรุ๊ปบี
ครับ อ๋อค่ะ
อ๋อพี่ติ๊กเลือกกรุ๊ปโอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเป็นยังไงปกติเราเป็นลูกค้าอยู่แล้วไหมคะสำหรับแบงค์
แน่นอนครับเป็นอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่า ใครหลายๆคนเนี่ยก็เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้วครับผม
ค่ะอย่างวันนี้เองเขามีโชว์เยอะเลยพี่ติ๊กจะมีโอกาสได้ร่วมโชว์กับเขาด้วยไหมคะ
ใช่ครับ มีแน่นอนนะครับ
อ่า
เดี๋ยว
เสียงเชียร์ค่ะพี่ติ๊ก
โอเคติ๊กดีใจนะครับที่มีกองเชียร์
เออ
อยู่ทางด้านขวามือของติ๊กนะครับ
ค่ะ
ครับก็มีครับเล็กๆน้อยๆ
เออ
ครับแล้วก็ได้ข่าวว่าจะมี เพื่อนของผมสาวคนหนึ่ง
อ่า
เขาชื่อทองประสม
ทองประสมเข้ามาด้วย
ได้ข่าวว่าเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
อ่า จะเป็นโชว์เต้นจังหวะ PROXIE หรือไงคะ
คือเต้นเนี่ยต้องให้ PROXIE เขาเต้นดีกว่า
เออ
ของเราอยู่ในส่วนอื่นดีกว่าครับ
อ่า
มาแบบเดินชิวๆดีกว่า
อ๋อเป็นแค่เดินแบบเหรอคะพี่ติ๊กอ่า
แค่ผมแค่เดินชิวๆ
นิดนิดหน่อย
แต่หลายคนคาดหวังกับเจ้าของค่ายนะคะว่าอยากเห็น step
เออ
เจ้าของค่ายเดี๋ยวต้องไปซ้อมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเต้นลง TikTok นะ
เออ พี่ติ๊กสัญญาว่าจะซ้อมหลายแมตช์แล้วนะคะ
ก็เป็นบางเพลงนะครับก็อยู่ที่ว่าช่วงเวลานั้นเรามีเวลามากน้อยขนาดไหน
อืม
ครับ
มีแฟนๆเรียกร้องมาเยอะนะคะว่าแบบเฮ้ยสักนิดไหมคะพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ยสักโชว์
ค่ะ
ก็เอาจริงว่าแฟนๆก็เรียกร้องมาเยอะเหมือนกันนะครับในทุกๆด้านเลยอยากให้ติ๊กทำหมด แต่ก็ต้องบอกแฟนๆของ PROXIE นะครับว่าพี่เองก็ไม่ได้สามารถทำได้ทุกอย่าง พี่เลยต้องแบบเหมือนกับเสกกุมารทอง PROXIE เนี่ยปล่อยออกไปครับเพื่อให้เขาไปโชว์ลวดลายโชว์ฝีไม้ลายมือมากกว่า
อ่า ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จ
ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ เราก็ยังคงมี สิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็น มากมายนะครับรวมถึง
ค่ะ
PROXIE เองเขาก็มีความฝันของเขาอีกในหลายๆด้านนะครับเราก็พยายามที่จะผลักดันให้
อืม
PROXIE เนี่ยเขาไปให้สุด
ค่ะ
ในสิ่งที่เขาปรารถนา
อืม
พอใจแค่ไหนคะกับผลงานน้องๆที่แบบ
ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมพอใจมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ โดยทีเดียวเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่า เราจะได้ศิลปินที่ถือว่า ได้มีความสามารถมากขนาดนี้นะครับเราก็ต้องชื่นชมในตัวพวกเขาด้วยที่เขามีความพยายาม
ค่ะ ยังพอมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะหลายๆคนก็มองว่าเออจะยังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ติ๊กวางแผนยังไงบ้าง
ก็คอนเสิร์ต ใหญ่ไปแล้ว เราก็แผนก็คือเราต้องมีคอนเสิร์ตที่มันใหญ่กว่าเดิม
เออ
อะไรแบบนี้นะคะ
ราชมัง
ต้อง ต้องใหญ่ขนาดไหนครับพี่ติ๊ก
ปกติเราจัดที่ไหนบ้างนะ
ราชมัง
อิมแพคราช
อ๋อ
แขกอะไรอย่างงี้
มัง
โอเคราชมังเป็น indoor หรือ outdoor ครับ
เอาดอเท่านั้น
เอาดอกเป็นงานร้อน
ถ้างั้นต้องจัด หน้าหนาว
ได้นะ
หน้าหนาวจัด
เดี๋ยว
ช่วงนี้ได้เลยนะคะ
หน้าหนาว
พรุ่งนี้ได้เลย
ธันวาไหมคะธันวาไหม
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับไม่ทันครับ
เพราะประเทศไทยหนาวแบบเดียวพี่ติ๊กหนาวแบบเดียวพรุ่งนี้อาจจะร้อนแล้ว
เดี๋ ยวตอนนี้เดี๋ยวปล่อยให้กุมารทองไปทำงานอื่นก่อนครับครับ
อ่าพี่ติ๊กวางแผนการแบบเพิ่มสมาชิกอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะเพราะว่าหลายๆหลายๆค่ายเนอะเขาก็จะแบบแตกออกเป็นวงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยในค่าย
ก็PROXIE นะครับมาจากโปรเจกต์ The Brothers นะครับแล้วก็ในโปรเจกต์นี้เนี่ยเราก็อยากจะปั้นศิลปินรุ่นต่อๆไปอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังรับเป็นเรื่องของการออดิชั่นอยู่
อ่า
ก็จะมี
ก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้อยู่ครับ
แปลว่าปีหน้าน่าจะเห็นความคืบหน้าของโปรเจกต์นี้มากขึ้น
ค่ะ
ก็ ความตั้งใจของเราอยากจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้อง ดูว่า สิ่งที่เราได้มาเนี่ยเป็นแบบไหนเราต้อง ให้เขาฝึกฝนมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นบอยแบนด์
เป็นโอเคเป็นผู้ชายแน่นอน
อ่า
เป็นผู้ชายแน่นอน
ได้เราได้นะ
หนูได้ไหมพี่ติ๊ก
เราได้ไหม
หนูเต้นแข็งแรงสุดๆ
โอเค เราเต้นได้
สำหรับสาวโสดเนี่ยเราเป็นดูแลศิลปินได้นะ
อ่า
เป็นการปฏิเสธอย่างนุ่มนวล
หนู หนู หนูเขียนไปสมัครเลยได้ไหมคะ
เพราะว่าเอาอย่างนี้ คืออันนี้ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าเขาสวยมาก
เฮ้ย เอาปะล่ะเอาปะล่ะเออ
ตอนนี้สปอตไลท์ส่องไปทางนี้แล้วนะ
พี่ติ๊กไม่ได้อยากพูดเยอะแต่เขาหาภาพ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ชมเขาตลอดแล้วเราก็เห็นเขารู้สึกว่าเขาน่ารักมาก
กับศิลปินค่ะ
โอเคค่ะ
กลับมาหา
เออ
ไม่คือหมายถึงว่าตอนนี้ก็คือจะทำเป็นรูปแบบเดียวกับ
ยังไงคะ
PROXIE ไหมคะว่าแบบเอ้ยทำมาแล้วจะเป็นบอยแบนด์มอง
ก็เราก็คิดว่าเป็นได้ทั้งหลายๆแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่าจะเป็นบอยกรุ๊ปบอยแบนด์อะไรเงี้ยก็อยู่ที่ว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าอยู่ที่ว่าเราจะได้น้องๆที่เขามีทักษะด้านไหน
อืม
แล้วก็ต้องดูว่าเขาจะมาเหมาะกับอะไร เราก็จะพยายามคุยกับเขาแล้วก็จัดให้เขาอยู่ในสิ่งที่เขาเหมาะสม
ก็รอลุ้นกันโปรเจกต์นี้
ก็รอลุ้นครับรอลุ้นนะครับ
ค่ะ กับละครโปรเจกต์ต่อๆไปจะมี ต่อไหมครับพี่ติ๊กยังไงดี
อ่า
ก็ ก็เพิ่งจบไปนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าเดี๋ยวขอพักสักแป๊บนึงก่อน
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะมาโฟกัสในเรื่องของตัวศิลปินของค่ายเพลงเนี่ยครับ
อืม
อมยิ้มอะไรครับ
ขออนุญาตนะ ขอโทษทีนะคะพี่
นี่เลย
มันเสียความมั่นใจไหมกับ feedback ละครที่มันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นอย่างที่เราคาดหวัง
คือผมถือว่ามันเป็นเรื่องแรกนะฮะแล้วก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปโดยเฉพาะแบบมันมีหลายปัจจัยนะฮะมีหลาย
ค่ะ
อ่า
ปัจจัยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เพราะว่าเราคิดว่าเราทำได้พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็เราก็ไม่รู้หรอกว่า
อืม
feedback เป็นยังไงก็อาจจะ มีทั้งหลายรูปแบบเราก็พยายามที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เป็น คอมเมนต์ต่างๆเพื่อนำมาปรับปรุงถ้ามีโอกาสได้ทำต่อในอนาคต
อืมจริงหรือว่าอาจจะแบบคิดเยอะหรืออะไรอย่างงี้ไปไหมคะสำหรับโปรเจกต์นี้เลย
ก็คิดเยอะนะคะคิดเยอะเพราะว่าเราอยากจะให้มันมี ความเชื่อมโยงในหลายๆแบบนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องนี้เนี่ยเราอยากจะให้มันเป็นแบบละครที่ละครดูอะครับแบบ feel good อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่อีกมุมนึงเขาก็ว่าแบบเออพี่ติ๊กก็ยังจิ้นกับคุณสุภสิทธิ์ได้อยู่เอออาบน้ำเอยอะไรเอ่ย
ติดได้
ก็มีแค่อย่างเดียวนั่นแหละ
ไม่แต่หมายถึง
<laughs> เออ
พูดเอ่ยพูดดูหลาย
เออ
พอจบ
อย่าง
เคมี
ฉากนั้นแต่ว่า
เออ
นะครับ
พอ
คนดูต่ออะไรอย่างเงี้ย
คนดูก็ยังแบบว่าอยากเห็นว่าแบบ
โอเค
จะมีโอกาสได้คู่กันอีกไหมหรือเล่นกันอีกไหม
อันนี้ถือว่าถ้าเกิดพูดถึงในมุมของ ความเป็นนักแสดงนะครับโอเคต้องบอกทุกๆคนว่าอันนี้คือ อาชีพนักแสดงมันคือการแสดงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมเองก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็มันก็เลยทำให้ได้ เหมือนกับ เปิดอีกมิติหนึ่งของตัวเองนะครับแล้วก็ บังเอิญว่าแคสของเราเนี่ยดีด้วยก็คือน้องมิวเนี่ยครับคือน้องมิวของทุกๆคนนะครับเขารู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีแล้วโดยบุคลิกส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนน่ารักมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ผมเองก็ ไม่ได้คิดว่าจะมาเล่นแบบนี้หรอก แต่ในเมื่อ เราอิงจากในเรื่องของบทประพันธ์แล้วก็นำมาขยายเพื่อให้มันเกิดความน่าสนใจ ก็เลย ต้องลองดูครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ แปลกสำหรับผมนะครับแต่ก็ทำให้
ค่ะ
เกิดมิติใหม่ของวงการบันเทิงนะครับที่ทำให้มีคนที่ จิ้นถึงกระแส ติ๊กมิวมิวติ๊กอะไรเงี้ยฮะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนขอบคุณแฟนๆของ ติ๊กและมิวด้วยที่ให้การตอบรับเรื่องนี้อย่างดีนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้เราถือว่าสังคมของเราค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับในเรื่องของ LGBT เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะ ทำให้ เป็นอีกมุมหนึ่งที่คนสามารถที่ยอมรับซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็น ความรักต่างๆที่ผมบอกอยู่เสมอว่าความรัก ไม่มีเรื่องของอายุไม่มีเรื่องของเพศ
ค่ะ
ว่ารอลุ้นในโอกาสต่อไป
ขอบคุณนะโอเค
รอลุ้นในโอกาสต่อไปนะครับแล้วก็รอลุ้นผมบนเวทีวันนี้นะครับ
อ่า